สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับวันที่ ฝนตกนะครับตกทั้งวันครับ ช่วงนี้แถวอีสานนี่ฝนตกตลอดเลยครับพี่น้องครับ สามสี่ วันมาแล้วครับ ไม่ได้ออกต่อนกเลยวันนี้วันเสาร์นะครับจริงๆแล้วผมต้อง ถ้าว่างปุ๊บนี่ผมจะออกต่อนกทันทีนะครับ แต่วันนี้ก็คือจบข่าวนะครับ ก็เลยแบบ มาเล่นนะครับบ้านทีมงานนะครับผมออกมา พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมไม่ได้ต่อนกก็ได้มาเจอทีมงานได้มาดูนกนะครับได้มาฟังเสียงนกขันนะครับก็เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมี สาระดีๆนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่ง วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนกนะครับสนับปีกที่เป็น คันซ้อนนะครับผม นะ อย่างเช่น ไม่มีครับแถวนี้ผมก็หาดูอยู่นะครับอย่างเช่นนกของพ่อควรนี่ก็ ก็ยังไม่ใช่นะครับ อ่า คันซ้อนนะครับยังไงนะครับ อ่าก็คือช้อนนี่แหละครับพี่น้องครับนะแต่อีสานก็เรียกว่าซ้อนซ้อนก็คือช้อนช้อนโต๊ะนี่แหละครับพี่น้องครับ นะ อ่าจะให้เรียกแบบทางภาคกลางก็จะเรียกว่าสนับปีกแบบคันช้อนนะครับอ่าช้อนโต๊ะนะครับเนาะแต่อีสานก็จะเรียกว่าสนับปีกแบบคันซ้อนนะครับไม่คือไม่ใช่แบบมันซ้อนกันนะครับพี่น้องครับ คือสนับปีกอ่าคันช้อนเนี่ยเนาะคันช้อนหรือคันซ้อนเนี่ยนะครับ คือสนับปีกมันจะคล้ายๆนะครับ อ่า ช้อนนะครับคือเป็นโค้งๆนะครับให้ท่านสังเกตช่วงที่ นกกำลังคูครับพี่น้องครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ก็ เห็นไหมครับด้านบนมันจะเป็นแบบโค้งๆอ่ะครับพี่น้องครับ นะ โค้งๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรโก่งโค้งอ่ะครับพี่น้องครับ นะ ส่วนมากเราจะเจอเฉพาะช่วงที่มันคูนะครับถ้านกคูนี่คือขนมันจะพองตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะครับซึ่งมันจะไม่ ไม่ใช่นกอ่า คันซ้อนนะผมขอเรียกคันซ้อนแล้วกันนะครับอ่าคันซ้อนหรือคันช้อนนั่นแหละนะครับนะ อ่าคือมันจะไม่แบบ อ่าเหมือนตอนนกคูแต่มันจะทำอยู่ครับพี่น้องครับมันจะทำให้เราเห็นเลย นะครับนะ นกตัวนี้ก็ยังไม่มีครับผม คือผมสังเกตนะนกที่เป็นนกอ่าขนที่เป็น อ่า คันช้อนนี่ก็คือ มันจะเป็นขนที่ชี้ลงหาคอนครับพี่น้องครับ อ่าจะเป็นขนชี้ลงหาคอน นะครับส่วนมากจะพบในนกหนึ่งกุก นะครับนกหนึ่งกุกนี่จะพบ นะแต่ถ้าเป็นนกสองกุกนี่ก็ก็มีครับแต่จะต้องเป็นนกสองกุกที่ทรงนกหนึ่งกุก นะก็คือมันจะชี้ลงอ่าคอนนะครับคอนกรงเนี่ยนะนะชี้ตรงลงมานะครับนกส่วนมากพวกนี้นะครับจะเป็น อ่าขนเนี่ย นะครับ คันซ้อนนะครับหรือคันช้อนเนี่ยนะครับผม นะ มันก็เลยจะคล้ายๆกับสูตรที่ผมใช้ดูนกเวลาผมเลือกนกก็คือสนับปีกนกจะ ต้องนะครับอ่า แทงลงข้างล่างใช่ไหมครับก็คือแทงลงหาคอนนะครับคอนกรงนะครับอ่านั่นแหละมันจะคล้ายๆกัน นะครับแต่ว่านก ที่เป็นคันซ้อนเนี่ยคือ ขน ของสนับปีกมันก็จะโค้งๆนะครับอ่าเหมือนนกพองตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่นะครับนกพองตัวอีกแบบนึงแต่ว่าขนอ่าคันซ้อนนี่คือมันจะแบบว่า โก่งๆโค้งนิดนึง นะครับเนาะมันจะทำแบบนั้นส่วนมากจะเจอในนกหนึ่งกุกแล้วก็สนับปีกที่มัน อ่า ชี้ลงหาคอนชี้ลงข้างล่างไม่เรียงไปกับตัว นะครับอันนี้จะเจอ ในนกส่วนนี้นะครับนะ อ่าทีนี้มันมันมันดียังไงนะครับถ้า นกคันซ้อนนี่นะครับผม อ่า ลักษณะที่ผมดูนี่คือมันจะแบบแบบคู่กันเลยครับพี่น้องครับระหว่างนกที่อ่าสนับปีกทิ้งดิ่งลงหา คอนนะครับแล้วก็นกที่เป็นคันซ้อนนี่คือมันจะโก่งด้วยนะครับมันจะโก่งโก่งโค้งแล้วก็ทิ้งลงข้างล่างด้วย นะครับอ่า ทีเนี้ยผมว่านกพวกนี้ก็คือขึ้นขึ้นดีเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับขึ้นเร็วด้วยนกอ่ะ นะครับอ่าแล้วก็เล่นมาก็คือเป็นนกที่จิตใจดีด้วยครับพี่น้องครับ นะอันนี้คือนก อ่าที่เป็น อ่าคันซ้อนนะพี่น้องนะผม คือเอาง่ายเลยว่าถ้าเกิดผมเห็นนกที่มันหมึกสนับอ่า สนับปีกนี่ชี้ลงคอเนี่ยผมผมจะจับไว้ก่อนเลยครับพี่น้องครับ ถือว่าไม่ค่อยพลาดนะครับถือว่า ถือว่าเล่นได้นะครับผ่านเลยผ่านผ่านเกือบทุกตัวครับพี่น้องครับ เนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นนก อ่าสองกุกถ้าถ้าสองกุกชี้ลงคอเนี่ยผมว่าสุดยอดเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละว่า นกสองกุกให้ได้ทรง นกหนึ่งกุกอ่ะ นะครับอันนี้สุดยอดเลยนะครับแล้วก็ รอบข้างนะครับมีแต่นกครับ นะเอามาดูกัน นะครับ อ่าอีกประเด็นหนึ่งครับตัวนี้ นะครับไม่ใช่อะไรอื่นไกลนะครับเป็นนกที่ พ่อควรแก ต่อได้แถวบ้านครับพี่น้องครับ นะนกต่อได้แถวบ้านเนี่ยท่านเคยได้ยินไหมครับบางท่านบอกว่านกเก่งไม่ต้องไกลบ้านนะครับ มันจะอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละครับใช่ครับพี่น้องครับ นะมันดียังไงหนึ่งก็คือ อันดับแรกเลยคือมันอยู่ใกล้คนครับพี่น้องครับหนึ่งมันอยู่ใกล้คนนะครับ มันก็เลยเป็นนกที่ ขึ้นเร็วครับเพราะว่ามันไม่กลัวคนนะครับอ่า อ่าเพราะว่าผมเห็นหลายค่ายนะว่าโอ้ไปต่อเฉยๆหรอกไปต่อไกลๆอ่ะแต่ว่านกดีอยู่แถวบ้านนี่แหละ นะครับมันไม่ได้อยู่ไกล นะครับเนาะอ่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะขึ้นเร็วนะครับเทียบคู่แล้วนะนกตัวนี้นะ ของพ่อควรนะครับได้ประมาณเดือนเดือนเดือนได้อยู่ ตรงแถวแถวหน้าหมู่บ้านของแกนะครับผมติดถนนใหญ่เลย นะครับใกล้ๆกันเลยนะครับอ่าแกไปเกี่ยวหญ้าให้บัวนะครับแล้วนกมันก็ อ่า ขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้แต่ว่าตัวนี้สนับปีกดีมากครับพี่น้องครับ ทั้งหนาทั้งที นะครับอ่า มีกลีบบัวด้วยนะครับสมกับนกขึ้นเร็วครับนกอ่ะเพราะว่ามันมันอยู่ใกล้คนนะครับนกอยู่ใกล้คน นะครับมันจะไม่กลัวคนนะครับมันขึ้นเร็วเวลามาอยู่กรงก็จะไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ นะครับตรงนี้เนาะอ่าอันนี้คือ นกที่อยู่ใกล้คนมันจะดีนะครับแล้วก็ มันจะอยู่ถิ่นใกล้ถิ่นของมันนะครับนกอ่ะ อ่าใกล้ถิ่นของมันใกล้ อ่าที่มันอยู่ครับมันก็จะขึ้นเร็วครับนก เพราะว่ามันไม่ได้ปรับอะไร นะครับบางทีเราเอา นกภูมาใช่ไหมครับ เอานกภูมาปุ๊บเนี่ยเรามาไว้แบบที่มันก็ปรับยากอย่างนี้นิดนึงนะครับหรือเราเอานกโคกนกทามไปไปอยู่เลี้ยงไว้ใกล้ภูใกล้อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะปรับที่ปรับทางอะไรยุ่งยากไปอีกนะครับตรงนี้แต่ถ้าเราได้นกแถวบ้านเราเนี่ยแล้วมาขังไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะ ปรับตัวได้เร็วนะครับพี่น้องครับเนาะ อันนี้ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่แกได้ล่าสุดที่ไปกันวันนั้นนะครับไปกับพ่อเอียที่แกได้ค่ำๆนะครับนกตัวนี้ก็ ตัวใหญ่มากตอนนั้นเลยที่อยู่ในพะเนียดนะครับเต็มพะเนียดเลยนะครับ นะ นกตัวนี้ก็ ไม่ทราบว่ากี่กุกนะครับแต่ว่าดูแล้วผมดูแล้วก็คือ จะต้องเป็นนกหนึ่งกุกนะครับพี่น้องครับนกอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นนกหนึ่งกุกชัวร์ๆเลย นะ นี่ ถือว่าโอเคนะครับนกหางไม่หักเลยนะ นี่แหละอีกประเด็นหนึ่งนะครับนกเราก็ต้องเวลาเราจับนกเราก็จับแบบนี้แหละ หาตัวที่ หางไม่หักอย่างเงี้ยแหละพี่น้องครับ อ่าหาไปเลี้ยงครับนก อ่า เพราะควรว่ายังไม่ขันนะครับนกยังไม่ขันนะ แต่ว่ามัน มันนิ่งครับนกนิ่งมากนะ นี่ครับสนับปีกก็ถือว่าโอเค นะครับเนี่ยตัวเนี้ย สนับปีกนะครับมันจะผมว่าถ้ามันตั้งดีๆนะผมว่ามันจะชี้ลงข้างล่างนะครับชี้ลงหาคอนนะนกตัวนี้นะ ผมดูแล้วนกตัวนี้นะ เดี๋ยวรอให้มัน ตั้งตัวอะไรได้ก่อนครับพี่น้องครับนะให้มันตั้งตัวให้มันขึ้นอะไรได้ก่อน นะผมว่ามันน่าจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ เป็นนกที่ ขนสนับปีกนะครับชี้ลง ข้างล่างนะครับเห็นไหมมันจะเลี้ยงง่ายครับนกเห็นไหมไม่ค่อยดิ้นไม่อะไรเลยนะครับเห็นไหมหางก็จะแบบ หักไม่อะไรเลยครับเนาะ นี่แหละ อืมนะครับ ถือว่าโอเคครับถือว่าผ่านนะครับเนาะ อ่าถ้าเกิดท่านไหนนะครับมีนกสนับปีกที่เป็นสนับปีกแบบ อ่ คันช้อนนะครับหรืออีสานเรียกว่าคันซ้อนนะครับก็คือแบบช้อนโต๊ะเราเนี่ยนะครับ นะให้ให้พี่น้องนั้นเก็บไว้ได้เลยนะพี่น้องครับอ่าผมว่าผ่านแน่ๆได้เล่นแน่ๆนะครับ นะนู่นนะครับพ่อควรก็มาแล้วตอนนี้ นะครับทำกับข้าวอยู่ครับพี่น้องครับ ทีมงานก็ฝนตกก็ อ่ามา พบปะสังสรรค์กันเป็นธรรมดาครับจริงๆต้องไปพบปะสังสรรค์กันอยู่ป่านะครับนี่ แต่วันนี้มาอยู่ มาอยู่บ้านนะครับอ๋อพ่อควรพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแผนกทำกับข้าวนะครับวันนี้เราได้อะไรพ่อวันนี้เราได้
ครับครับ เออ
อ่า
อันนี้เป็น
เนื้อหมูลวกลวกจิ้มนะครับพี่น้องครับเป็นลวกจิ้มนะครับผม
เนื้อหมูลวก ลวกน้ำจิ้มมัน
อ่าตอนนี้ผมก็มาดูนกพ่อควรตั้งนานแล้วแหละพี่น้องครับหานกที่เป็นสนับปีก
คน
บ้านเราจะเรียกว่าคันซ้อนนะครับหรือว่าคันช้อนเนี่ยแหละครับ แต่ว่า พ่อควรไม่ได้เอาช้อนโต๊ะมานะเอาเป็นช้อนอันนี้
เออ
อ่าช้อนแบบนั่นนะแต่ว่าเป็น
ช้อนแกงช้อนแกงที่ว่า
ครับ ครับนั่นแหละ
เป็นช้อนแกงเป็นกบๆ
ครับอ่า ก็หายากไหมพ่อนกแบบนั้น
งานนึกภาพออกอยู่
ครับไม่มีเนาะ
บ่ค่อยเห็น
ยัง ครับหายากนะ แต่นกที่สนับปีกชี้ลงคอนี่เจอ
ห่อหลายอยู่
อ่า
เขาเอิ้นใบมะขาม ใบใบมะขามย่อย ซุ่มซุ่มลงน้ำ จังสิ
อ่า ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมมาผ่านนะนก
ก็โอเคอยู่ ผ่านซุ่มนี่ผ่าน
นกที่สนับปีกชี้ลงคอนเนี่ย
เออ แม่นผ่านพอเคยเรียนอยู่
นะครับไม่ธรรมดาเนาะอ้าวกินอะไรนะพ่อนะ ฮะเอ็มเป็นน้ำสปอนเซอร์เนาะ
กินน้ำกินน้ำสปอนเซอร์
สปอนเซอร์อะไรใส่น้ำแข็ง มีฟองด้วยนะครับเนาะอ้าวก็ ถือว่าหายากนะครับนกที่เป็นนก อ่าคันคันซ้อนนี่ผมก็ยังตามหาอยู่ยังไม่เจอครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิด
มันสิบ่ค่อยมันสิบ่ค่อยเรียบดอกซุ่มนี่
ครับ
ถ้ารับมันสิเป็น
ขนมันจะบองอยู่ตลอดครับ
เออคนสิเป็นคล้ายๆพองๆหน่อยนึงดอก
ครับ
มันสิเป็นพ
แต่หาไม่เจอ
องเรื่อง
<laughs> อ่าอันนี้ก็ต้องต้องลองดูครับพี่น้องครับว่ายังไงนะแต่ว่านกตัวนี้เห็นไหมครับแน่นอนเลยสนับปีกมันจะ ทิ้งลงข้างล่างนะครับนกตัวนี้แหละนี่แหละเห็นไหมครับนก
นกไม้ที่
ครับหายากนะครับนกที่เป็นแบบนกใหม่ๆแล้วยืนอย่างเงี้ย
ปีก ปีกแค่นี้ขึ้นซ้ำมันนกเขาเลย
ใช่ครับนก
นี่แล้วอาทิตย์ที่บ่มันอาทิตย์ที่สองของจริง
ครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมหมึก
เสาร์ที่สองแล้วนี่
ทั้งหมึกทั้งสนับปีกเห็นไหมครับจะชี้ลงหาคอนเห็นไหมครับนก อ่า จับได้ครับนกตัวนี้นะครับจับได้เลยไปเลี้ยงได้เลยนะไม่ต้องห่วงนะครับ นก อ๋อจะค่ำมืดไปแล้วครับนี่เห็นไหมมันจะนี่มันจะนิ่งกว่าเห็นไหมตัวนี้ขนาดได้มาก่อนนะว่าเนาะยังหางหักนะพี่น้อง
ตัวนี้เดือนกว่าที่สองเดือนแล้ว
ครับแต่ว่ามันคูมันอะไรแล้วนะครับ
ตัวนี้คู่เดียวแล้วขันแล้ว
ครับ อ่านี่นะครับแต่ว่าตัวนี้เห็นไหมครับมันจะไม่ดิ้นเลยครับนก ประมาณกี่อาทิตย์ทั้งหมดสองถึงสามอาทิตย์เลย
นี่นี่เสาร์ที่สอง
เสาร์ที่สองนะครับถ้ามันดิ้นมันดิ้นแล้วครับนก
เนี่ย เสาร์ที่สอง
ครับเนี่ยนะเห็นไหมครับมันจะชี้ลงข้างล่างนะครับนกตัวนี้นะ
ปีที่สอน
นะครับมันจะชี้ลงข้างล่าง นะครับ
มันต้องเปิดพัดลมและยุงไร
นี่ ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับนกผมว่าผ่านเลยจับได้ครับนกที่ สนับปีกชี้ลงหาคอนเนี่ยนะครับและเล่นดีด้วยครับนก นะผมชอบ
บ่บ่ค่อยพอเด้
ครับ
พ่อก็เคยเรียนอยู่แต่ว่าบ่ค่อยพอ
ครับ แบบไหนแบบชี้ลง
แบบ ที่ลงพุ่นลงไปหานิ้วพุ่น
แบบ แล้วก็เป็นคันแล้วก็เป็นคันคันซ้อนด้วยนะพ่อเนาะ
ลงไปหาหุ่มแข้งพุ่น ขั้นตอนก็เคยเรียนอยู่เคยเคยได้อยู่
อ่า อ่า
มันสิขนบ่ค่อยเรียบดอกทุนนี่
ครับ
ขนสิเป็นพ่องๆแต่ว่าสิกบๆเออ
ขนจะโกงๆนิดนึงครับโกงๆบ้านเราเรียกว่ากบกบ
เออครบ
อ่า ขนโกบก็คือขนมันโกงอะไรพี่น้องครับ อ่ามันจะเหมือนนกจะคูอยู่เรื่อยๆครับ
เออแบบนั้นละ
ครับมันจะยืนอย่างนั้นเลยนะครับนก อ่าให้หาเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่ตัวนี้ก็ก็ ชี้ลงข้างล่างเหมือนกันนะครับนก นะครับเพราะฉะนั้น
ตัวนี้ก็โอเคอยู่นี่
อ่ามันก็พอได้อยู่ครับนก ผมก็ดูอยู่ครับต้องอาศัยช่วงมันยืนแบบนี้แหละครับพี่น้องครับถ้ามันดิ้นแล้วมันจะ กลับรูปมัน เหมือนเดิม อ๋อ
อืม
อ่ะก็ถือว่าวันนี้มา อ่ากินบรรยากาศนะครับฟังนกฟังอะไร นะครับไปด้วยนะครับนกพ่อควรนี่ขันตลอดนะครับขอให้มีไฟเนาะพ่อเนาะถ้าปิดไฟค่อยค่อยค่อยเงียบแต่ถ้าเปิดไฟนี่
ขันอยู่อยู่นี่ขันดีอยู่
ครับเอาแน่ๆล่ะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับต้องแต่ละสูตรมันมัน คือเราได้วิเคราะห์นะครับมันยังไม่ตายตัวแต่ว่า ผมมาใช้ได้เลยนะครับ
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่นก
อ่าสามารถที่จะแบบ
เสาโทรศัพท์นี่
เอามาเลี้ยงได้เลยนะครับนก เนาะผมว่าไม่พลาดหรอกครับไม่พลาดหรอกนกที่ ที่แบบว่าหมึกอ่าที่สนับปีกมัน ชี้ลงคอนเนี่ยนะครับ
มันบ่ค่อยมี
สามารถ สามารถเอามาได้เลยนะครับเพราะว่านกต่อผมก็คือนก อ่า <coughs> เจ้าอ่างผมก็อย่างนั้นเลยครับพี่น้องครับขาดแต่คันซ้อนเฉยๆนะครับแต่ว่า อ่า สนับปีกนี่ชี้ลงหาคอนเลย
ตาเหรียญ ตาเหรียญมาพ่อก็มีตัวเดียว
อ่า
เอิ้นตาใบประคามย่อยเพิ่นเนาะ
อ่าครับผมครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับ อ่ากินน้ำสปอนเซอร์แช่น้ำแข็งก่อนเนาะพ่อ
ครับ
ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแรงใจทำให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลใครสำหรับผมกับพ่อควรไปก่อนครับพ่อควรครับสวัสดีครับ
ครับครับ